ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The List รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่นะครับพบกับผม Big Ass นะครับทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสครับ คุณผู้ชมครับ จากการที่ภาคอุตสาหกรรมของไทยนะครับก็จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในขณะนี้นะครับ การพัฒนาองค์กรให้มีความก้าวหน้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะจะนำไปสู่เวทีการค้าโลกนะครับโดยเฉพาะกับประเทศจีนนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตสินค้าต่างๆมากมายในโลกนี้กว่า 50% นะครับกับการค้าขายต่างประเทศ เราจะมีลู่ทางและโอกาสทำธุรกิจได้อย่างไรนะครับผมแนะนำคุณผู้ชมเข้าสู่การบรรยายพิเศษนะครับ ในประเด็นการพัฒนาเศรษฐกิจจีนลู่ทางและโอกาสธุรกิจไทยโดยดร.ไพจิตร วิบูลย์ธนสารนะครับผู้อำนวยการยุทธศาสตร์และแผนงานสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์ซึ่งจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเวทีการค้าโลกนะครับ พัฒนาการเศรษฐกิจจีนลู่ทางและโอกาสธุรกิจไทยทำอย่างไรนั้น ไปติดตามในรายละเอียดพร้อมกับผมเลยครับ
ย้อนยุคอย่างนี้ให้ฟังครับ ถ้าเรามอง 50 ปี ย้อนหลังของประเทศจีน จีนในยุคนั้นเนี่ย นับว่ามีสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ย่ำแย่มากที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ เรานึกถึงการผ่านการปฏิวัติทางวัฒนธรรม ครั้งใหญ่ของประเทศจีน ที่ทำให้จีนกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่ยากจนที่สุดในโลก สภาพตลาดกิจการต่างๆของจีนในยุคนั้นอ่อนแออย่างสิ้นเชิง นะครับ เราดู สภาพของวิสาหกิจต่างๆก็ไม่สามารถที่จะไป ดึงเอาศักยภาพจากแรงงานจำนวนมหาศาลของจีนที่มีอยู่ได้ในยุคนั้น มาใช้ประโยชน์ ในทางทฤษฎีมีคนพูดบอกว่าจีนในยุคนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถือว่ามีการจ้างงานโดยสมบูรณ์คือจ้างงาน 100% แต่ในทางปฏิบัติกลับพบว่าจีนเนี่ยอาจจะว่างงานกว่า 50% เพราะคนงานจีนเช้าปั่นจักรยานมาทำงานสักครึ่งวัน หลังจากนั้นไม่มีอะไรทำ เพราะไม่รู้จะผลิตไปขายใคร กลไกต่างๆในประเทศจีนในห้วงเวลานั้น มันไม่ทำงาน ท่านเติ้งเสี่ยวผิงในปี 2521 ก็จึงดำเนินนโยบายเปิดประตู สู่โลกภายนอก ซึ่งนับเป็นการปฏิวัติจีนครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ยุคหนึ่ง เกิดอะไรขึ้นท่านเติ้งเสี่ยวผิงบอกว่า ในช่วงเวลานั้นเนี่ยจีนเปรียบเสมือนคนไข้ ที่ป่วยหนัก คุณไม่เปิดประตูหน้าต่างรับอากาศบริสุทธิ์ คุณตายสถานเดียว อย่างน้อยคุณเปิดประตูหน้าต่างรับอากาศบริสุทธิ์อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมเล็ดลอดเข้ามาบ้าง แต่คุณอาจจะมีสิทธิ์ฟื้นไข้ หลังจากนั้นจีนก็เริ่ม เปิดประตู เศรษฐกิจ เริ่มดำเนินนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษชื่อคุ้นๆนะฮะเขตเศรษฐกิจพิเศษ จีนทำมาเกือบ40 ปีแล้ว จีนเดินหน้าเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษจากซีกตะวันออกของจีนก่อน ห่วงเวลาแรกก็เอาแถบเซินเจิ้นซัวเถาค่อยขยายไป โดยเฉพาะยิ่งมุ่งเน้นในด้านเมืองด้านซีกตะวันออกของจีนเพราะว่าถ้าเราดูแผนที่แล้วเราจะพบว่า จีนเนี่ยในเชิงภูมิศาสตร์ด้านซีกตะวันออกของจีนติดชายฝั่งทะเล ท่านเติ้งเสี่ยวผิงในยุคนั้นนะ กล่าวแล้วก็กลายเป็นตัว วลีอมตะที่บอกว่าท่านไม่ค่อยสนใจหรอกว่าแมวเนี่ยสีอะไร ขอให้จับหนูได้เป็นพอในความหมายคือในห้วงเวลานั้นเนี่ยกิจการภายในประเทศมันขาดความพร้อมในเชิงของการผลิตในเชิงของการแข่งขันโดยเฉพาะยิ่งในระดับระหว่างประเทศ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเอากิจการจากภายนอกเข้ามาเป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจ จีนก็เริ่มทำแล้วก็ขยายอาณาเขตนะออกไปในพื้นที่ด้านซีกตะวันออกของประเทศอย่างแพร่หลายขึ้นไปดังตอนบน กลายเป็นหนึ่งใน การดำเนินนโยบายเศรษฐกิจนะครับที่ประสบความสำเร็จ ครั้งสำคัญของจีน การดำเนินนโยบายดังกล่าวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผมเรียนอย่างนี้ เพราะในขณะเดียวกันจีนก็เผชิญกับปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ท่านอาจจะเคยได้ยินกรณีของ การชุมนุมประท้วงใหญ่ที่เทียนอันเหมิน แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับประเทศจีนก็คือ รัฐบาลจีนไม่หยุด ที่จะเดินหน้าการพัฒนา ภายหลังเหตุการณ์จตุรัสเทียนอันเหมินยุติลง จีนก็เริ่มเดินหน้าพัฒนาตลาดทุน อีกครั้งหนึ่ง เริ่มจากเซินเจิ้นพัฒนาต่อไป เซี่ยงไฮ้ 20 ปีหลังจากนั้น จีนเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจและอย่างประสบความสำเร็จผมต้องใช้คำว่าจีนสามารถหลอกโลกใบนี้ได้ ทั้งใบ ให้เชื่อมั่นในประเทศจีน การเจริญเติบโตด้านเศรษฐกิจของจีน เกิดขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในประวัติศาสตร์โลกคือทำลายทุกๆสถิติเท่าที่เคยมีมา ในตอนนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ยตอนนักวิชาการชาติตะวันตกมาเข้ามาเมืองจีนยังมาสอนคำว่า profit คำว่ากำไรเลย เพราะกลไกในจีนในขณะนั้น ไม่มีเรื่องของกำไรขาดทุนทุกอย่างรัฐ เป็นคนชี้นำหมด เพราะฉะนั้นต้องมาเริ่มสอน นะกลไกตามตลาด นะต้องมาสอนคำว่ากำไร แต่สิ่งสำคัญก็คือ จีนนับว่าประสบความสำเร็จมาก นะครับสามารถลบคำสบประมาท ของนักวิชาการชาติตะวันตกที่บอกว่าจีนจะต้องใช้เวลา100 ปีในการจะหลุดพ้นจากความยากจน ปรากฏว่าจีนใช้เวลาเพียง30 ปีนับจากการเปิดประเทศย้อนกลับไปเมื่อปี21ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ ขยายเศรษฐกิจของตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้คนในชุมชนเมืองคือคนในเมืองใหญ่คนในเมืองเนี่ย มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวเพิ่มขึ้นถึง70 เท่า ทำให้คนในชนบทซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในภาคการเกษตรหลุดพ้นจากความยากจนถึง240 ล้านคน ถ้าท่านคิดดูในตอนนั้นเนี่ย240 ล้านคนในเมืองจีนเนี่ย คิดเป็นกว่า 75% ของคนที่ยากจน ในประเทศกำลังพัฒนาทั้งหมดในโลก ความสำเร็จดังกล่าวยังขยายต่อไปในมิติด้านภาคการผลิต เทคโนโลยีที่เข้ามาเงินทุนที่เข้ามาเครือข่ายด้านธุรกิจที่พัฒนาไปส่งผลทำให้จีน ผลิตแทบทุกอย่าง จะก๊อปเขาไม่ก๊อปเขาอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่จีนประสบความสำเร็จจนกระทั่งโลกขนานนามว่า จีนเป็นโรงงานของโลก ผลิตสินค้าหลากหลายประเภทหลากหลายระดับคุณภาพ นักวิชาการบางส่วนในปัจจุบันประเมินว่าณขณะนี้จีนมีบทบาทต่อกระบวนการผลิตในโลก ถึงครึ่งหนึ่งในปัจจุบัน ในมิติด้านการค้าระหว่างประเทศ จีนเติบโตเฉลี่ยมากกว่า2 เท่าของอัตราเฉลี่ยการเติบโตของการค้าโลกทุกปีนะโดยเฉลี่ย จีนเริ่มต้นจาก การค้าที่ เล็กไม่กี่พันล้านเหรียญสหรัฐในช่วงเปิดประเทศ มาถึงวันนี้จีนพูดตัวเลขมากกว่า4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐในปัจจุบัน ประการสำคัญคือ จีนเกินดุลการค้าต่อเนื่องมา 21 ปี ถ้าเรามองมูลค่าการค้าระหว่างประเทศนะถ้าเรามองมูลค่าการได้เปรียบนะดุลการค้าระหว่างประเทศของจีน มากกว่า2ล้านล้านเหรียญสหรัฐอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามานะเติมเต็มเข้ามาสู่ระบบการเงินระบบเศรษฐกิจของจีนว่าง่ายเหมือนกับขายมากกว่าซื้อขายมากกว่าซื้อทุกปีเก็บเงินเข้ากระเป๋าทุกปี มิติอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือมิติในเรื่องของการลงทุนของต่างชาติ นะที่เข้าที่ถาถมเข้าในเมืองจีนหรือที่เราเรียกว่า FDI ผมเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าจีนเนี่ย ประสบความสำเร็จในการหลอกโลกใบนี้ โดยเฉพาะยิ่งหลังเหตุการณ์ 11 กันยาหลายท่านคงจำได้ที่มีเครื่องบินพุ่งชนตึก World Trade ที่นิวยอร์กในช่วงนั้น โลกไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหน เทเข้าไปลงทุนในประเทศจีนแล้วจีนในปีนั้นเองก็ สามารถทำลายประวัติศาสตร์ครั้งแรก นะดึงดูดการลงทุนของโลกเข้ามาในประเทศจีนมากแซงหน้าสหรัฐเป็นครั้งแรกในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ตอนนั้นชนะกันไม่กี่พันเหรียญสหรัฐพันล้านเหรียญสหรัฐ แต่ที่สำคัญก็คือหลังจากนั้นเนี่ย เศรษฐกิจจีนการลงทุนของต่างชาติที่เข้ามายังเมืองจีนเนี่ย มันเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและอยู่ในระดับที่สูงมาอย่างต่อเนื่อง เรากำลังพูดถึงตัวเลขการใส่เม็ดเงินเข้าไปลงทุนในเมืองจีนปีละประมาณสัก 120,000 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีในปัจจุบัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีผล อีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่ามีความสำคัญก็คือ เรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ถ้าเราย้อนไปดูเนี่ย ใครไปเมืองจีนในยุคนั้นนะหลายท่านชูมือเมื่อสักครู่นี้ เราจะเห็นจีนนะที่มีความไม่พร้อม นะในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งความสะดวกค่อนข้างมาก นะรถไฟความเร็วสูงที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่เคยมีในเมืองจีนเพิ่งพัฒนามาในช่วงประมาณทศวรรษที่ผ่านมาเท่านั้นเอง จีนสั่งสม 20 ปีหลัง ในการ พัฒนาด้านเทคโนโลยีและประสบการณ์ด้านวิศวกรรมศาสตร์มากที่สุดในโลก และในขณะนี้จีนกำลังก้าวเข้าสู่ยุคของการขายเทคโนโลยีเหล่านั้น ให้สู่โลกใบนี้ ไทยก็อาจจะเป็นประเทศหนึ่งนะครับที่จะเป็นลูกค้าสำคัญของประเทศจีนในอนาคต นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ย เรายังเห็น ไม่ค่อยไปนะ เรายังเห็น การพัฒนาของช่องทางจัดจำหน่ายสมัยใหม่ที่เกิดขึ้นในเมืองจีน แล้วก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้น่าสนใจมากบ้านเราถกเถียงกันมากเลยว่าตกลงเราจะเปิดให้ต่างชาติเข้ามาเปิดมาทำ modern trade ไม่ทำจะจัดโซนนิ่งไม่จัด จีนบอกไม่สน เปิดรองรับการลงทุนของ 25 ยักษ์ใหญ่ นะของกิจการข้ามชาติด้าน modern trade ทั้งหมด ตอนนี้หลั่งไหลเข้าไปอยู่ในเมืองจีน รัฐบาลจีนบอกอย่างนี้ การที่ เราเอาเทคโนโลยีโน้ตฮาวเอาระบบโลจิสติกส์ดีๆเข้ามาสู่ประเทศ จะมีส่วนสำคัญที่จะทำให้มาตรฐานการครองชีพของคนจีนดีขึ้น หลายคนฟังเอ๊ะมันไปเกี่ยวกับตรงไหน เขาบอกอ๋อไอ้ด้วยพัฒนาการของระบบโลจิสติกส์เหล่านั้นเองเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนด้านโลจิสติกส์ถูกลง ทำให้คนจีนสามารถซื้อหาสินค้าได้สะดวกคล่องตัว ในราคาที่ต่ำลง เปิดให้มีการแข่งขัน ใช้กลไกที่มีอยู่ซึ่งอาจจะอยู่ในรูปรัฐวิสาหกิจขึ้นมาแข่งขัน นะฮะจีนเชี่ยวชาญมากแล้วก็ถือว่าเก่งกาจมากในการใช้ประโยชน์จากกลไกด้านรัฐวิสาหกิจนะของเขาบ้านเราจะมองรัฐวิสาหกิจในเชิงลบของเขาเนี่ยมองกลไกรัฐวิสาหกิจในการนำมาใช้ในการแทรกแซงตลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็เป็นความท้าทายที่น่าสนใจ หลายท่าน ได้ยินอาลีบาบาได้ยินเถาเป่าอีเฮาเตี้ยนได้อีกอย่างเยอะแยะไปนะเว็บไซต์สารพัดจนเดี๋ยวนี้สามารถพัฒนา ระบบ เรียกว่าขอ license สถาบันการเงินอยู่ในระบบโทรศัพท์มือถือ นะเขาพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่ง นะอย่างที่เราไม่เคยนึก ภาคการค้าปลีก ที่สมัยก่อนอาจจะโตสักประมาณ10 กว่าล้านนะ ล้านหยวน ตอนนี้โตขึ้นมาประมาณ 26.2 ล้านล้านหยวน ภายใต้สัดส่วนของอีคอมเมิร์ซประมาณ 40% จากเดิมที่อยู่ตัวเลขเดียวเมื่อ 6 ปีที่แล้ว ในอนาคตถ้าลองจับตามอง จีนอาจจะกลายเป็นประเทศแรกในโลกที่ต้องตีตั๋วเข้าห้างสรรพสินค้า เพราะณขณะนี้พฤติกรรมคนจีนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คนส่วนใหญ่ไปเข้าห้างเพราะ นอกจากจะตามลูกเข้าไปเพราะมี สวนสนุกหรืออะไรก็ตาม ไปทานอาหาร ที่สำคัญไปดูสินค้า ไม่ใช่ไปซื้อสินค้าไปดูสินค้า ให้มั่นใจว่า texture อย่างนี้วัสดุอย่างนี้สีอย่างนี้ถ่ายรูปกลับมาเดินออกมานอกร้านเผลอๆยังไม่ถึงบ้านเลย สั่งทางอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวพรุ่งนี้มาส่งถูกลงไป 20-30% นี่คือพัฒนาการที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองจีนแล้วก็เป็นความท้าทายครั้งใหญ่นะ อย่างไรก็ดีนะหลายท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วบอก ไอ้ที่อ่านหนังสือพิมพ์มา 3-4 เดือน 3-4 ปีหลังเนี่ย มันไม่ใช่อย่างที่ผมพูด ส่วนหนึ่งจริง ผมเรียนว่าความสำเร็จในการตัวเลขที่ผมให้ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถือเป็นความสำเร็จในการปฏิรูปเศรษฐกิจก้าวแรกของจีนเท่านั้น ระดับของการพึ่งพาทางด้านเศรษฐกิจระหว่างจีนกับโลกแนบแน่นยิ่งขึ้นทุกวัน เพราะจีนก็ส่งออกไปเยอะซื้อคนอื่นเยอะออกไปลงคนอื่นเข้ามาลงทุนเยอะตอนนี้จีนออกไปลงทุนไปบุกโลกใบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆและอีกในปี2ปีข้างหน้าตัวเลขการลงทุนของจีนที่ออกไปยังโลกข้างนอกเนี่ยไปยังต่างประเทศเนี่ย อาจจะแซงหน้าการลงทุนของต่างชาติที่เข้ามาเมืองจีน เขากำลังจะเปลี่ยนโลกใบนี้ให้มาอยู่ภายใต้อุ้งมือของเขา ก็เป็นข้อเท็จจริงที่ว่าจีนไม่ได้เติบโต ในอัตราสูง10%เหมือนที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นี้ อีกต่อไป ในแผนพัฒนา5ปีฉบับ12ที่กำลังใช้อยู่ปีนี้เป็นปีสุดท้ายของแผน5ปี ฉบับที่12จีนจะเติบโตเพียง7%และถ้าใครดูตัวเลขครึ่งปีของจีนในขณะนี้ก็อยู่ในระดับนี้ ก็ถือว่ายังอยู่ในระดับที่เข้าเป้า จีนกำลัง เร่งรัดการปฏิรูป เรามีหลายคำนะที่เราคล้องกับจีน ในการกล่าวรายงานต่อสมัชชาประชาชนแห่งชาติจีน นะเมื่อต้นปี 2527 ที่ท่านหลี่เค่อเฉียงท่านนายกรัฐมนตรีใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงเศษในการกล่าว ท่านพูดถึงคำว่าปฏิรูปถึง77ครั้ง ท่านลองนึกภาพดูว่า ผู้นำจีนที่มีลักษณะของ คำพูดที่เขาเรียกว่าเป็น high context culture คือเป็นพูดน้อยต่อยหนักเนี่ย พูดคำว่าปฏิรูปถึง77ครั้งในชั่วโมงเศษ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าจีนกำลังเดินหน้าปฏิรูปอย่างแท้จริง จีนสนใจเรื่องคุณภาพมากขึ้น จีนให้ความสำคัญกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจมันกำลังบอกว่าจีนกำลัง เล็งเห็นและตระหนักดีแล้ว ว่าความ การชะลอตัวด้านเศรษฐกิจโลกและความเปราะบางของเศรษฐกิจโลกในช่วงระยะเวลาหลังเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อจีน นะอย่างรุนแรงในอนาคตถ้าไม่มีการปรับตัว จึงเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการ ความเร็วแม้กระทั่งรูปแบบในการที่จะวิ่งใหม่ บนถนนเศรษฐกิจโลก เขาเริ่มปรับลดความเร็วผมเรียนไปแล้ว เขาเริ่มปรับวิธีการ นะหันมามุ่งเน้นความยืดหยุ่นมากขึ้นเพราะรู้ว่าโลกเปราะบางและปรับเปลี่ยนรูปแบบแทนที่จะพึ่งพาภาคการต่างประเทศ ที่เคยกลายเป็นแหล่งรายได้สำคัญของประเทศจีน นะในยุค 30 ปีของการพัฒนาช่วงแรก จีนบอกจะหันมาพัฒนา ภาคการบริโภคภายในประเทศ แล้วถ้าเราไปดูตัวเลขในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเราก็พบว่าจริงๆแล้วจีนประสบความสำเร็จมาก สัดส่วนของมูลค่าการบริโภคภายในประเทศของจีนต่อ GDP เพิ่มขึ้นจากประมาณ 25% มาอยู่ที่มากกว่า 50% มากกว่าครึ่งหนึ่งของ GDP ในปัจจุบัน และยังคงขยายตัวในอัตราต่อเนื่องเพราะถ้าเราดูตัวเลขของอัตราการขยายตัวของตลาดการค้าปลีกในเมืองจีนยังอยู่ในระดับ 2 หลัก อยู่เช่นเดิมแม้ว่าอัตราจะเติบโตในอัตราลดลง จีนกับผมก็ลองเรียนว่าจีนกำลัง หันมาใช้กำลังภายใน ที่แต่เดิมมีแต่ปริมาณ ซึ่งมาถึงวันนี้กำลังบอกว่ามีคุณภาพมากขึ้นเพราะคนเขา มีฐานะดีขึ้น ให้เป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในยุคหน้า เท่านั้นไม่พอ จีนบอกภาคอุตสาหกรรมที่เคยอุ้มชูเศรษฐกิจในช่วง 30 ปีแรก พึ่งพาแบบเดิมไม่ได้แล้ว อุตสาหกรรมดั้งเดิมคุณไม่เอาเทคโนโลยีเข้ามาจับคุณไม่เอานวัตกรรมมาใส่
ประเทศจีนจะใช้กลยุทธ์อะไรในการยกระดับในการพัฒนาภาคการผลิตของตัวเอง รวมทั้งขยับตัวเองออกจากภาคการผลิตไปสู่ภาคการบริการได้อย่างไร ต้องติดตามในภาคที่ 2 แล้วครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ต้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่